สวัสดีครับผมอาจารย์ปรัชญาศิศิริ ถ้าสนใจเรียนหมอดู โหราศาสตร์ไทยเลขเจ็ดตัวโหราศาสตร์พม่าระบบดวงโสริยเนตรคุณนาช่วยสมัครสมาชิกช่อง YouTube ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจและค่าใช้จ่ายในการทำคลิปต่อไปขอขอบคุณมากครับ
อายุ ยี่สิบ ปีตกสามฐานแปด ชีวิตได้รับความร่วมมือ อย่างดี มีชีวิตที่มีความสุขเพราะ อังคาร แปดเป็นคู่ธาตุกัน และอังคารนั้นครองสุภะอยู่ด้วยตั้งตัวได้แบบมีอุปสรรคแต่ก็แก้ไขได้ เพราะ ราหูสิบสองเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ คันลองชีวิตกำหนดชีวิตว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไร มีอาทิตย์พุธ อาทิตย์ พุธอังคารอาทิตย์อังคารฐานแปด อาทิตย์พุธนั้นเป็นคู่เด่นดังคู่ประชาสัมพันธ์ คู่ชื่อเสียง พุธอังคารคู่วาทะคู่แตกแยกโต้เถียง อาทิตย์อังคารนั้นคู่ศัตรูคู่แข่งขันคู่พิฆาต ฐานกำลัง พระอังคาร คันลองชีวิต ค่อนข้างจะดูวุ่นวาย ดำเนินไปด้วย อาทิตย์พุธซึ่งเป็นตัวทำอะไร ที่จะมีคนอื่นกล่าวถึง อาทิตย์พุธนั้นเป็นคู่ เด่นดัง คนที่กล่าวถึงมักจะ นินทา ว่าทีหลัง เอาอาคารมาจับเป็นคู่ศัตรูกันหมด แต่อังคารฐานแปด สุภะนั่งอยู่บนตัวเองเท่ากับเกษตรเท่ากับมั่นคง แม้ว่าจะวุ่นวายแต่มั่นคงเพราะกำลังของดาวที่นั่งอยู่ ควบคุมให้คันลองชีวิต ดำเนินไปได้ แถมยัง เด่นดังด้วย หลักนี้ประกอบด้วยอาทิตย์ซึ่งเป็นหีนะ อาทิตย์หมายถึงยศศักดิ์ชื่อเสียง อิทธิพลเป็นหีนะคือลดน้อยลง แต่ อาทิตย์คือความโออาไม่เก็บ ตัวที่เพราะตกหีนะแต่ยังโออาอยู่ตามแบบอาทิตย์ สิบสอง กับแปดเป็น นิดในดวงชะตาทำอะไรก็ไม่เด่นเพราะเป็นพ่อ อาทิตย์พุธคู่เด่นดัง มีช่วงหนึ่ง เด่นดัง ให้คนพูดถึง กลุ่มพระราหู อังคาร เอาชีวิต ไม่ราบรื่นแต่ก็มีความมั่นคงอยู่ในตัว คันลองชีวิตนั้นแบ่งออกเป็นสี่ส่วน แล้วเอาดาวที่ทำหน้าที่แต่ละส่วน ไม่ได้กำหนด จำ มากำหนดจำเอาไว้แค่ไหน ถ้าอายุแปดปี เป็นช่องละยี่สิบปี ก็แบ่งเป็นร้อยช่องช่องละยี่สิบห้าปี สมมติว่าอายุแปดสิบปี ยี่สิบปีแรกนั้นดูคันลองของชีวิตดูว่าจะเป็นยังไง อายุหนึ่งถึงยี่สิบปีนั้น ตกอริ ตกอริทาสา ตกอริตกทาสา บวกขีนะ ถูกผู้อื่นเขามา พัวพัน อาทิตย์ฐานเก้าชอบทำบุญ แต่ไม่อยากทำบาป ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบนั้น ตกดูดาวพุธ เช่นอายุแปดสิบนั้น ตกดาวพุธกำลังเพราะอังคาร อายุสี่สิบถึงหกสิบปีนั้นชีวิตจะตั้งหลักฐานได้เพราะช่วงนี้ ต้องให้เจ้าชะตาขยันมากๆเพราะชีวิตจะเข้าสู่การ เก็บตัว